ถ้าพร้อมเทปมาเลยคุณ มิก มิกเสียงคุณก๊อตนะครับอยู่ที่มิกเสียงคุณก๊อตนะครับ ถ้าพร้อม นะครับ เชิญเลยครับสมัครนักร้อง เอาโซ่กันเลยโซ่โซ่จากสามเพลงกันเลย ให้ลองโซ่
ได้ใส่โทรศัพท์กล้องตัด
ได้เลยครับสิบห้าปีขึ้นไป เนี่ย เป็นยังกันเพื่อนน้องเป็นยัง
อ๋อเดี๋ยวบักแยกห้าง
เบิดสุยัง
ลองดู เอาตัวอย่างมาเบิ่งดูหนึ่ง
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อันนี้ศิลปินนะครับศิลปินก็สมัครได้นะครับสมัครที่นี่เออนะครับขันวืนขันหลายโพดเลย ว่าให้สมัครเลย นะ
เหรอ ว่าจะซื้อหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้สมแล้วรู้ตนเมีย รู้ตนเมียคือที่ขั้วเด็กนะกันเอาไป
รู้ตนโพธิย่ำไหม น้อเดียวได้กินเบิดปี ตอนนี้ท่านประธานนะครับไปเยี่ยมชมตลาดก็เรียกตลาดตลาดแรกน้องผลละเลยใส่เสียงได้ นะครับ พอเลี้ยงน้อยพอท่านแล้ว เจ้าของเพื่อนว่าแม่งข้ามแม่งข้ามขึ้นจับน้องไม่เดี๋ยวปืนยิงพนะ ยิงแม่งข้าม เอ้าโอ้บดมืออะไรแถมยังนี่ ฮะ แถมมียังบอบดมือ มะพร้าวยอมมาให้เด้ออิ่มแล้วซิมมะพร้าวสิบหาหน่วย <laughs> น่าพูดละคนเอาเบิดมา บอกซื้อดอก บอบอบอเพื่อนให้รางวัลขอบคุณเด้อขอบคุณแทนปอวาด ขอบคุณค่ะตั้งกองพอท่านแล้วอย่าอย่าขอบคุณแบบไม่ ที่ตั้งกองพอท่านแล้ว จังหวะจังหวะ โอ้ย ทั้งห่อนทั้งเมย
ท่านผอรพสตนพทอง
ขอบคุณนะครับท่านสมบัตินาทลีสมัครเรื่อยๆนักร้องนะครับนักร้องวันพรุ่งนี้นะครับ
มาสนับสนุน เช็ดเท้ามีกระเป๋า
แล้วมาหลายที่รับสมัครเลย
รู้สึกว่ามื้อนี้ขายดีหลายหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเอ่อเบิ่งแม่ค้าโอ้สวยงาม
คุณหมอสนใจมาสมัคร
เป็นไงครับบรรยากาศเป็นยังไง
สี่พันบาทผลรางวัลที่หนึ่ง ยังบ่ทันเต็มครับ
อยากให้มีแบบนี้อีกบ่
เออ ยังบ่ทันเต็มครับ
กดไลค์ให้หน่อย
ปีละสองเทื่อ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับท่านเสีย เยอะดีมีแห้ง แข็งแรงปึ้งปัง
ครับต่อไปท่านจะได้ชม
สดสดร้อน
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตรวมดาวชาวนาวังนะครับ ศิลปินนาวังทั้งหมดนะครับวันนี้จะมาโชว์ นะครับเป็นระดับมืออาชีพ แต่พี่น้องเคย เห็นหลายท่านหลายคนนะครับผมบอสสามารถยัง อธิบายได้เบิด ทุกท่าน ผมมาผมมาอยากได้น้ำกะทิเรียกโบราณเลยเป่ากันได้เด้อครับ ครับ ครับที่พอให้ครับแต่ว่า อาจารย์ต้องแค่บอกพอไปได้แต่ว่ารับผิดชอบ เพราะ เขากะทิมาเขาเขาเนาะเขากะทิมาเบียดห้องโมจักว่าของไผ่เนาะ จ้าจ้า มันพูดแถวหรอก ตลาดพวกนี้ ตลาดพวกนี้ อาจารย์ต้องแค่ว่ามีเงินซื้ออยู่ดอกน้องไม้เป็นน้องไม้สมตาเลี้ยงโอนผู้ที่ย่ำพอนะ ปฏิใส่เมียคนตัว ปฏิว่าสร้างเงี้ยละปีเด็กกินตั้งแกงน้องไม้สมหมดปี
นี่ยังเนี่ยครับ
เมี่ยงชาววัง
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 ชิมไหม
มะขามป้อม
กินว่าเป็น
เชื่อม
เอาลองเบิ้งอันนี้ก็ชิมนู้นน่ะมะขามป้อมเชื่อมน่ะ
ยาแก้เจ็บคอค่ะ
ชุ่มคอ
แก้เจ็บคอชุ่มคอ ชาผักหวาน
ชาชาววัง
ขอบคุณครับ
ผักผักไฮโดค่ะ
อันนี้ก็ขายป่ะครับขายป่ะ
ใช่ เกษตรปลอดภัยค่ะ
มีของใหญ่ ของยาวนาวังครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ ในงานมหัศจรรย์ตลาดนาวังนะครับและมีตลาดด้านหลังอีกนะครับ ก็ ให้พ่อพ่อ แม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ที่ลานตลาดหน้าอำเภอนาวังนะครับ ต่อสักหน่อยก็จะมี วงดนตรีนะครับใครที่ชื่นชอบ นะครับใครที่ชื่นชอบ แสงสีเสียงนะครับ มา ซื้ออาหาร ซื้อของกินซื้อของใช้ ฟังดนตรีสดเพราะๆนะครับ เชิญชวนนะครับมาที่ตลาดนาวังนะครับผม อาหารเยอะแยะมากมายนะครับ ฝอยทองทำสดร้อนๆ นี่สินค้า ของชาวบ้านนะครับ ชุดเสื้อผ้าสวยๆนะครับ
ก็ฝาก มามาเอานี่หน่อยมาเอานี่หน่อยเอาอีก
สวัสดีค่ะ
มาไหม
เข้าให้มันถูกทาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้มันเริ่มหนามืดเพราะว่าแสงมันเข้าตา
ไทยน้ำนะครับ
โอเค เมื่อเช้านี่มาเห็นของเยอะเลยเต็มเลย จะหมดละ
ค่ะ
แสดงว่าขายดีหรือเก็บครับเนี่ย
ขายดีมากเลยค่ะ
ว้าว สิบคะแนนให้กี่คะแนน
ให้สิบเลยค่ะวันนี้
จับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้สุดยอด
ค่ะ ค่ะ
อ่าอยาก
อยากให้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี
เราคนนาวังเรามีของดีเราอยากโชว์ดีวันนี้เราได้โชว์เต็มที่สุดยอดมากครับ
อันนี้ไลฟ์สดเพจอำเภอครับ
อ๋อไลฟ์สดเพจอำเภอเพจอำเภอให้บอกอย่างเราพ่นกันไว้ทายอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอเคครับก็
อ่าอ่าอ่าประมาณ
ครับ
อ่าโอเค ว้าวว้าวโอเคครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าเพจของอำเภอนาวังนะครับอ่าซึ่งถือว่าเป็นแอดมินฝ่ายฝ่ายฝ่ายทำข่าวทำสื่ออ่าซึ่งผม คงจันปลิวนะครับแล้วก็สารวัตร
ปราณีพรหมรังสีค่ะ
ครับได้รับมอบหมายให้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ในการเขาเรียกว่าอะไรนะมามาสัมภาษณ์เขาเรียกอะไรนะ
มามารีวิวสินค้าค่ะ
เออมารีวิวสินค้าแหมพูดไม่ถูกแก่แล้ว <laughs> มารีวิวสินค้าดังนั้นวันนี้ไป เช็คบรรยากาศรู้สึกว่าเยี่ยมมากนะครับถามว่าคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบ
ทุกคนให้สิบและสิบเอ็ดคือไม่ต่ำกว่านี้ถือว่าสุดยอดพูดแล้วขนลุกเลยนะดีใจมากดังนั้นฝากถึงท่านนายอำเภอนะครับทุกคน happy ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเดี๋ยวยังไม่ไปยังไม่ไปงานเราจะถึงวันที่สิบสี่นะครับงานที่มีชุมชนมาร่วมแล้วก็หลังจากวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็จะเป็นงานมหกรรมนะครับในการเฉลิมฉลองนาวังเรานะครับดังนั้นท่านใดอยากได้สินค้าของดี ที่อยู่นาวังนะครับมาซื้อ มา สัมผัสมาใช้จ่ายมาหาอยู่ที่ตรงนี้แหละไม่ผิดหวังนะครับท่านมาท่านได้ของที่ถูกใจแน่นอนนะครับดังนั้นขอฝากไว้ด้วยนะครับงานนี้ชื่อว่า
มหัศจรรย์ตลาดชาววังค่ะ
นาวังเป็นการโชว์สินค้าของดีนาวังที่นี่ที่เดียวนะครับ
ขอบคุณครับผม ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศรวมๆนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นอาจารย์คงนะครับ อ่าเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีคุณเยาวลักษณ์บอกว่าไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ ได้เลยครับผมก็เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นท่านในอำเภอนาวังนะครับ นี่ท่านในอำเภอนาวัง กับท่านปลัด ก็ท่านก็เดินตรวจบรรยากาศงานนะครับ บรรยากาศก็ คึกคืนนะครับ ตลาด นี่ก็ท่านปลัดนะครับ ท่านปลัดมีอะไรจะคุยกับไลฟ์สดไหมครับ
มหัศจรรย์ตลาดชาววังครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นไรนะแซ่บแซ่บ
ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็กำลังตั้งโต๊ะนะครับ อาจารย์นักดนตรีก็ เตรียมตัวนะครับ กำลังเตรียมตัว ฟ้าก็
ขอบคุณมากนะครับ
ครึ้มมาพอดีนะครับ
ท่าน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
พี่น้องแขกผู้มีเกียรติส่วนราชการทุกส่วนนะครับ อาจจะต้องใช้วัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องใช้วันที่ซื้อซื้อหน่อไม้เป็นหน่อไม้สม
หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์
เลี้ย เลี้ยตนผู้ย่ำมานะ แล้วแล้วต้อยพอต้อยแล้วกับว่าเห็นหยังปีนี้กินแล้วไม่สมหมดปีเลย ขอบคุณอาจารย์สมชัยนะครับอุดหนุนทั้ง ทั้งอะไรมะพร้าว เช็คซาวได้เลย
ครับสำหรับบรรยากาศก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ
รถสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มหัศจรรย์ตลาดชาววังของเรานะครับ นะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็จะ
แปดเก้าศูนย์ ลองทดสอบเสียง
ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรม หรือว่าอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็จะไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม